สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องละอองฟอง วันนี้แกะอะไรคะลูก
มาแกะ
<laughs> เอิมเอิมอ๋อ เห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นแล้วคือกระทะใช่ไหม ใช่หรือเปล่าลองแกะดูซิ ใช่กระทะหรือเปล่าลองแกะดูสิลูก กระทะอะไรเคยใช้ไหม พอดีเลย เอามานึ่งไข่เลย เอาไม่มีที่นึ่งเหรอ เออ ที่นึ่งอยู่ข้างล่างนะ เอามานึ่งไข่ นึ่งไข่ทรงเครื่องนะคะ
งั้นไข่ต้มได้ด้วย
โอเค พอดีทำกล้วยบวชชีพอดีเนาะ ทำไข่ทรงเครื่อง ทำกล้วยบวชชีนะคะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> น้องเอลซ่านะคะ เป็นแม่ครัว <laughs> เอลซ่าเป็นคนทำกับข้าวนะคะ หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าน้องโอชินนะคะ <laughs> น้องโอชินทำทุกอย่างนะ น้องโอชินทำทุกอย่างเลยนะคะ ไป ไปทำกล้วยบวชชีกันเนาะ ทำไข่ทรงเครื่องกันนะ บ๊ายบายยัง
ไม่ทำแบบ
บ๊ายบาย มีคู่มือด้วย บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย บ๊ายบายยังเอลซ่า ไปทำกล้วยบวชชีกันเนาะ ทำไข่ทรงเครื่องเลยนะ